โอเล่ กุนนาร์ โซลชาครับคุณผู้ชมครับ ทุกคนก็น่าจะพอทราบกันดี
ค่ะ อือหือ
ว่าเขาเองเนี่ย ผูกพันกับแมนยูไนเต็ดนะ
ค่ะ
แล้วก็โดนไล่ออกไปนั่งร้องไห้กลาง MUTV มาแล้ว
อืม
ทีนี้ ผมเชื่อว่ามันก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่คนเนี่ยอยากรู้ลึกๆจริงๆว่า เฮ้ยการตัดสินใจครั้งนั้นครั้งนี้มันเป็นยังไง เพราะอย่าลืมว่า 2 ปีก่อนโดมาเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหโอเล่ดูดีมากนะ เขาจะใช้คำหนึ่งว่า trust the process คือขอให้เชื่อมั่น
ค่ะ ในกระบวนการในขั้นตอน
ในกระบวนการตรงนี้นะครับอ่ะซีซั่นแรก
ค่ะ
ที่ 3
อือหือ
แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะซีซั่นที่ 2 ที่ 2 ซีซั่นแรกนี่ semi-final ยูโรปาลีก พอซีซั่นที่2เนี่ยเข้าชิงแพ้บียาร์เรอัลจุดโทษ
อือหือ
นั่นคือหนึ่งในจุดเปลี่ยน
อันนั้นมันถ้วยของเขาไง
โอ้คือมันคือจุดเปลี่ยนจริงๆ
<laughs>
จุดโทษมันใครก็ได้ไงถูกป่ะ
ค่ะ
แต่แล้วพอซีซั่นที่ 3 ครับโอเล่เริ่มทำงานทันทีแล้วก็แน่นอนครับเขาวางแผนดึงซานโช
ค่ะ
ราฟาเอลวารานนะครับทีนี้แผนทุกอย่างครับ คนก็เลยมองว่ามันพลิกล็อกหรือเปล่า เมื่อได้คริสเตียโนโรนัลโดมานะครับ ทีเนี้ย พอเขาเปิดเผยกับรายการของสกายใช่ไหม เราพูดสกายเดี๋ยวแล้วกันอีกคำหนึ่งพูดไม่ได้
อือหือ
ส กายของสกายเบ็ดแล้วกันไม่ต้องไปแปล
อืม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 
<laughs> นะครับแกรี่เนวิลคาราเกอร์แล้วก็ทางฝั่งของรอยคีนเป็นพิธีกรโหล้วงโคตรลึก
คือเหมือนแบบว่าเป็นใช่เหมือนเพื่อนมานั่งล้อมวงคุยกันอะอันเนี้ยก็คือแบบมาคุย
เพื่อนคุยกันเลยอ่ะ จริง
นะมานั่งคุยกันล้อมโต๊ะ
เปิดอกอ่ะแล้วพอมันเปิดอกมันน่าฟังมากเลยนะ มันเหมือนกับคุณได้เห็นดัสกรนั่งกับรีซอร์อ่ะ <laughs> แล้วมันของจริงไปหมด
<laughs> แหม ยกคู่นี้มาซะด้วยค่ะ
ทีนี้ประเด็นใหญ่ ๆ เลยเอาเรื่องโด้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือคาราเกอร์เป็นคนถามว่าบอกเฮ้ยไอ้วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในเมื่อ
ค่ะ
pre-season อ่ะคุณวางแผนไว้แล้ว
อือหือ
ว่าคุณจะ press แบบนู้นแบบนี้อ่ะคุณไปดึงซานโชเข้ามา คุณไปดึงวารานเข้ามา แล้วอยู่ดีดิวคริสเตียโน่เนี่ยมันเข้ามาได้ยังไง แล้วมันเข้ามาผิดจังหวะหรือเปล่า
อือหือ
นะครับซึ่งโซชาบอกว่ามันเป็นดิวที่ปฏิเสธไม่ได้ เพราะแมนยูไม่เคยคิดว่าโรนัลโดจะ
อืม
available หรือจะว่าง
ใช่คือแฟนแมนยูเองก็ไม่ได้คิดหรอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือจะกลับมาจากและในเวลานั้นด้วย
นะครับ โดจะออกจากยูเว่ ใช่ครับ
คือเป็นเวลาที่เขายังสามารถเลือกได้ในอีกหลายๆอย่างนะ
ใช่ฮะ แต่ว่าโซชาก็เปิดเผยนะครับว่าสโมสรอ่ะผู้บริหารเดินเข้ามาถามเขา
อืม ค่ะ
ว่า you อยากให้เราลองไหม
อือหือ
เมื่อโรนัลโดอยากย้ายออกจากยูเวนตุส
ค่ะ
โซชาบอกว่าผมคิดเร็วมาก แล้วผมก็ตอบ yes ว่าลอง เพราะคุณก็รู้ว่าคริสเตียโน่อ่ะเขา เครื่องจักรถล่มประตู
ค่ะ
นะครับ แล้วผมพูดเสริมให้เขาเขาไม่ได้พูดนะครับ คือตอนนั้นแมนยูยังไม่มีกองหน้าแบบจริง ๆ จังๆ เพิ่งจะล้างคาวานี่อยู่
ค่ะ
ทีนี้โอเล่ก็พูดต่อไปว่า but he 37 เขา 37 ปี
อือหือ
เราอาจจะต้องมา manage อะไรบางอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าตอนนั้นน่ะแผนเขาอาจจะผิดแผนนิดนึง เพราะเขาบอกว่าแมนยูกำลัง press แดนบอลได้เก่ง
อือหือ
เขาก็พูดว่า energy มันเยอะมากเด็กๆ
ค่ะ
แดนจง แดนเจม แรดฟอร์ด
อืม
แล้วเขาเอาโดไปเปลี่ยนมาซิยาล ตรงนี้เขาบอกว่าโรนัลโดอองโตนี่เนี่ยอองโตนี่มาซิยาล
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเอดิสันคาวานี่เนี่ยมันมีมุมที่มันต่างกัน
อือหือ
แต่ว่าในเมื่อเขา
คือยังไงสุดท้ายแล้วมันก็เป็นคริสเตียโน่
ว่างอ่ะ
โรนัลโดไง
ใช่ไง
และการที่ CR7 จะย้ายมา
แล้วมันว่างไง
มันไม่ใช่แค่ว่าเขามาแล้วอะเรื่องทำประตูใช่ แต่มันช่วยสโมสรในอีกหลายแง่มุมมากๆ
Legend
เรื่องขายของแล้วแน่ๆ
จริงๆ
เรื่องรายได้เรื่องอะไรพวกนี้
ผมยังไม่ได้ฟังเขาจบนะแต่ว่าผมว่าเขาอ่ะไม่กล้าพูดตรงๆอีกเรื่องหนึ่ง
ก็อาจจะพูดตอนหลังไมค์ไง อันนี้ในสิ่งที่สามารถเอามาตัด on air ได้
คุณอยากรู้ไหมอีกเรื่องหนึ่งจริงๆคืออะไร
คืออะไรคะ
เขาไม่เฟอร์กี้ไม่กล้าปล่อยโดไปแมนซิตี้ก็รู้อยู่นาทีนั้นซิตี้ก็ไปด้วยถูกป่ะ
อ่ะ ก็ลูกชายเขาเลี้ยงมากับมือจะให้ป๋าปล่อยไปได้ยังไง
แต่มันมีคำหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์นะแล้วผมแอบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะก็คือเขาพูดว่า โรนัลโดเป็นคนน่ารัก
อือหือ
ด้วยความที่เขาอ่ะกับโซชายก็เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วทันกันอยู่นะฮะแต่ว่ามันก็เกิดเรื่องที่
ค่ะ
มันคาดคิดไว้อยู่แล้วว่า เขาอยากลงเล่นตัวจริงทุกเกมแม้ว่าตัวเขารู้ว่าเขาจะแก่ลง
อือหือ ค่ะ
โซชาบอกเขาส่งลง3เกมแต่พอเกมที่4คุณ
อือหือ
stop เขาคุณ bench เขาคุณตัวรองเขาเนี่ยมันก็เกิดคำถามเขาก็ไม่ happy ไม่เพียงเท่านั้นนะเขาพูดถึงเฟอร์กี้นะครับเขาบอกว่ากราฟเฟอร์คือเจ้านายไม่ happy หรือว่าเซอร์อเล็กเนี่ยก็ไม่
ค่ะ อือหือ
happy
อือหือ
ครับโหคำนี้ผมรู้สึกแบบ
อ่ะในมุมแฟนบอล
what
แมนยูแบบพี่ป๊อปเลยรู้สึกยังไง
oh what โอ้โห แสดงว่าวันนั้นอ่ะที่นักมวยเขามารอดูผมจำไม่ได้อ่ะนักมวย ใครนะคุณนัทคุณจำได้ไหมที่เขามารอดูโรนัลโด้อ่ะ แมคคอนเนลหรือใครอ่ะแล้วไม่ได้ลงสนามนะเจอเอเวอร์ตันอ่ะแล้วไปคุยหลังไมค์แล้วเฟอร์กี้บอก คุณควรจะต้องออกสตาร์ตตัวจริงที่ดีที่สุดตอนแรกผมคิดว่าเขาพูดแค่รับแขกนะ
อือหือ
อู้อย่างนี้เซอร์เล็กมีอิทธิพลแบบนี้นี่ แมนยูไนเต็ด ไม่ค่อย
จะ move on อย่างไร
ได้ประโยชน์เหมือนกันนะฮะ
อือหือ
โอ้พอจริงๆมันมีคำพูดมาอยู่แล้วว่า เฟอร์กี้ยังคงมีอิทธิพลสูงมากเหมือนที่เซอร์จิมบอกว่าตอนที่เซ็นสัญญาเนี่ยเขาไปคุยที่บ้านเซอร์เล็กนะ
ค่ะ อือหือ
เวลาประชุมคือ9 โมง 10 โมง
ค่ะ
เขาคุยกับเซอร์เล็กถึงบ่ายโมงอ่ะ คือเฟอร์กี้ไม่ยอมให้ออกจากบ้านอ่ะคือคุยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคำพูดของโซชาผมเลยแอบคิดนะโอ้โหเซอร์เล็กยังคงส่งอิทธิพลมากเลยนะฮะ อ่ะทีนี้
ออกแบบใด
ใช่ฮะแต่ทีเนี้ยโซชาเองนะครับผมอยากจะให้ออกจาก Sport Corner ไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนหลายสื่อพาดหัวเอาไลเยอะ
อือหือ
ด้วยความสมมติของเราก็คือพาดแบบต่างประเทศเขาพาดอะ รับพลาดโรนัลโดดึง CR7 ร่วมทีมนะครับแต่เมื่อกี้ผมก็ถามคุณอูนนี่ expert sentence in English อยู่แล้ว
อุ้ย
เขาพูดหนึ่งว่า มันเป็น สิ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จระหว่างผมในการดึงโดกลับมาและมันก็เป็นสิ่งที่โรนัลโดก็ไม่ประสบความสำเร็จกับแมนยูไนเต็ดในการ
อือหือ
comeback ครั้งที่2 แต่ในเวลานั้น
อือหือ
it was the right decision
ค่ะคือเหมือนกับว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วณเวลานั้นของทุกฝ่ายร่วมกัน
เท่ากับว่าตอนนี้สื่อมวลชนหลายๆสื่อที่พาดหัวกันไปเนี่ยเขาพาดกันแล้วนะว่าโซชาพลาดเพราะดึงโดนะคำนี้คนละเรื่องนะ เพราะโซชา
ขอกลับไปดูให้ชัดอีกสักครั้งหนึ่งอันนี้ยอมรับว่าขอไปดูให้ละเอียด
ใช้คำว่า but it was the right decision at the time แปลว่าในเวลานั้นน่ะการดึงโดกลับมามันถูกแล้วนะ
มันก็ถูกในหลาย ๆ แง่มุมมันไม่อันนี้พักเรื่องเฟอร์กี้ไว้ก่อนเลยนะ
เอ อ
คือต่อให้ป๋าจะมีอิทธิพลหรืออะไรก็ตามอ่ะแต่การกลับมาของคริสเตียโน่
เออ
โรนัลโดในเวลานั้น
อืม
มันก็ทำให้แมนยูดูแบบมีอะไรขึ้นมาเยอะมาก ๆ จากที่โอเคโซชาตอนทำอย่างที่พี่ป๊อปบอกไปถึงอันดับ
ใช่
3 ไปถึงรองแชมป์ได้เข้าชิงถ้วยยุโรปถึงจะไม่ใช่
ครับ
UCL อะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีโรนัลโดกลับมา
อืม
จะอายุเท่าไหร่ยังไงก็แล้วแต่แต่ว่านักเตะอย่างโรนัลโดหรือแม้แต่สลาตันอิบราฮิโมวิช เขายังคงมีสัญชาตญาณในการทำประตูอย่างแบบโอ้โหก็ดูดิขนาดไปอยู่ซาอุเนี่ยเงียบที่ไหนอะ
ถูกต้อง อืม
ยิงอยู่นั่นแหละยิงจนยิงมากที่สุดในปีที่แล้วอะ2023อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
อย่างไรก็ตามฮะ คือคำพูดเนี้ยผมว่าเราต้องมานั่งอ่านนะแล้วเราก็ต้องมานั่งตีความว่าคุณก็ด่าเอริกเทนฮากไม่ได้เช่นเดียวกันนะที่เขา
อืม ทำไมล่ะคะ
เอาก็โซชายังยอมรับเลยอูนว่า เขาบอกว่านัดแรกผ่านไปอ่ะก็คือเจอนิว
ค่ะ
มันดู work
อือหือ
แต่หลังจากนั้นมันไม่ work
อืม
เพราะว่าเด็กๆอ่ะมันบีบมันเล่นมันบีบมันไล่ pressing
ค่ะ
ซึ่งโรนัลโดเป็นอีกอย่างคือเขาไม่กล้าพูดตรงๆว่าโดไม่ไล่บอลนะถูกว่าเขาไม่กล้าพูดตรงๆนะครับซึ่งตอนหลังมันก็มีปัญหาจริงๆ
ค่ะ
เขาบอกว่าคนที่เจ็บที่สุดคาวานี่
อื
เพราะว่าโซชาเป็นคนล้างเอดิสันอยู่ต่อ
ม ค่ะ
เขาก็ไม่กล้าพูดอีกแหละถึงแม้เขาจะนั่งพูดกับเพื่อนแต่ว่ากล้องมันถ่ายอยู่เขาบอกว่า
ก็หลังไมค์ไงตอนนี้มัน on air ค่ะ
คาวานี่เจ็บแต่ไม่พูดต่อเจ็บอะไร
อือหือ
โดนเบอร์7
อืม
ถูกว่าเบอร์7โดน เอาไปใส่เบอร์ 21
แล้วทำอะไรได้นะตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้
นั่นแหละเราพูดกันตรงๆไอ้นี่มันเมืองไทยไม่เป็นไรเขาโดไม่มาด่าเราหรอก
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
เพราะโดเนี่ยเขาตามทุกกระแสไงอย่างแกรี่ไปพูดกับเขาไม่ดีเขาก็ ignore ใส่ใช่ป่ะล่ะ
<laughs> งอนงอนงอนอ่ะไหนไหน
เอาฮาแลนด์นิดนึงไหม
ได้ค่ะได้
ฮาแลนด์ไม่ต้องยาวคุณผู้ชมมันรู้กันอยู่แล้วคือโซชาบอกว่าผมอะโทรหาสโมสรวันที่ผมยังไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมว่าเซ็นไอ้หนุ่มนี่
ค่ะ
เขาเก่งมากเพราะโซชาเคยคุมโมทีมในนอร์เวย์แล้วเป็นคนปรับให้ฮาแลนด์จากปีกขวามายืนเป็นเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ด
ค่ะ อือหือ
ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าเสร็จแล้วเขาย้ายไปซาวบวกเนี่ย โซชาก็บอกอีกรอบนึงตอนที่เขาอยู่แมนยูว่าเซ็นเหอะ20 ล้านยูโรเองเก่งมาก
อืม อืม
แต่เอ็ดวูดเวิร์ดบอกว่าพอ เรา scout เยอะไปแล้วไม่เอาไม่ซื้อโซชาใช้คำว่าเจ็บปวดมาก
มันก็ มีอีกกระแสหนึ่งแหละที่พูดถึงเรื่องนี้นะคะบอกว่าต่อให้จะเอาฮาแลนด์มาในเวลานั้นนะต่อให้ว่าโซชาเนี่ยแหละที่จะเป็นคนปลุกปั้นฮาแลนด์ขึ้นมา
ใช่
แต่ก็ใช่ว่าถ้ามาอยู่แมนยูแล้วจะ work
เห็นด้วย
อืมมันไม่ใช่อย่างเงี้ยมันไม่ใช่จังหวะและเวลาที่เหมาะสมที่ควรจะมา
อันนี้ก็เห็นด้วย ใช่ ก็ควรดีแล้วแหละที่ไปอยู่ดอร์ทมุนด์เหมือนจูดเบลลิงแฮมแล้วครับอันนี้ผมพูดตรงๆตามความเป็นธรรมอะนะจริงครับเพราะว่าอย่างเบลลิงแฮมเนี่ยถ้าย้ายมาแมนยูได้ลงเหรอฮาแลนด์มาปุ๊บโดนกระแสพรีเมียร์ลีกคุณได้เวลา2ปีนั้นน่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
กับการไปบิวอัพบุนเดสลีกามันดีแล้ว
ค่ะ
ถือว่ามันก็มีที่มาที่ไปแหละ
ไปเก็บเวลก่อน
ครับประมาณนี้แล้วกัน โอ้โหเรื่องโซชานะมันยาวมากเลยอ่ะ โอ้แต่นั่งฟังเนี่ยข้อความก็มานะเออจริงนะผมแอบสะดุด คอนไอ sentence ที่เขาบอกว่าเฟอร์กี้ไม่ happy ที่ไม่ส่งโดลงเนี่ยมัน
ยังไงคะ อืม
<laughs> เอา